กูถ่ายมุมกว้างเลย <laughs> เขารถจุยอ่ะ เสียงเขาจุยอ่ะไอ้เหี้ยกูนึกว่าตรงนี้มันไม่มีเสียงด้วยซ้ำอ่ะ กูจะบอกให้
มันมีตลอดนะเว้ย แต่ในเมืองอะมันไม่ค่อยมีเว้ยเพราะว่าเป็นผลไอ้นั่นอะมลพิษทางเสียง นี่ถ่ายหน้าเลย ถ่าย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 
ไปตอนกลางคืนอ่ะ
ตอนกลางคืนก็ช่างแม่ง
นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ซันดูดิ ถ่ายทำเชี่ยอะไร นี่เราต้องมายืนตรงนี้เว้ย
ทำอะไรอ่ะ
เราต้องมายืนตรงนี้เว้ย นั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แปะแปะจุยแปะจุย
อุ้ยฮิตาชิ
ฮิตาชิไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูได้เห็นรถสินค้าแล้ว รถสินค้าครั้งแรกของกูเว้ย เพราะอะไรรู้ไหมกูไม่เคยเห็น กูเห็นแค่รถปูนอะ
ไปแล้วครับทุกคน
ขึ้นแล้ว ทำโหดจัดอะ ทำโหดจัดอะ โคตรทำโหดอะ
มาเราไม่นั่งดูคลิป
เออได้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 แป๊บนึงนะ